สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับช่องจอมทัพ ณคุณนะครับ นี่คือเลโก้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเลโก้ของตัวเองนะครับ ของผมนะ ตัวละครกันเลย <coughs> อเล็ก ก็นั่นแหละครับอเล็ก แล้วก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ skeleton จริงๆมี2ตัวแต่น่าจะตกขยะไป1ตัวแล้วครับ น่าเสียดาย สตีฟ ไอตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะ งั้นผมขอเรียกมันว่าเอนเดอร์แมว พอนวาร์ปได้นะครับ นี่ก็วัวดอกไม้ผมจำชื่อมันไม่ค่อยได้เฮ้ยไม่ออก วัวดอกไม้เฮ้ย คอจะดุด แล้วก็มี โจร2ตัวนะ อันนี้เป็นตัวที่ผมสร้างขึ้นเอง ใส่หัวฟักทองเลย งั้นผมตั้งชื่อไอตัวนี้ว่าฮาโลวีน ซอมบี้ โกเลม อันนี้น่าจะชื่อว่าไนท์ แกะเขาใหญ่ ซอมบี้พิกแมน แกะปกติ แล้วเราก็มาเลเวลพวกกับดักในแต่ละอันนะ เก็บเอาไว้ไม่ใช่ที่เดิมนะบางตัวนะครับทุกคน skeleton ตรงนี้แล้วกัน นอนไปเลย เอ็นแมวบนต้นไม้อเล็กจะไปขุดแร่ ตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่ใช่กับดัก โอเคนะเมื่อกี้คงไม่ได้เห็นอเล็กนะครับทุกคน โอเค กับดักที่1ทรายถล่ม ตื้อปัง โอเคนะครับกับดักที่2กับดักนี้ถือว่าเจ๋งนะครับ ตื้อนี่คือรถไฟใช่ไหมครับ รถไฟจอดแล้วก็ พังเลยนะครับ ซึ่งเราต้องเก็บนะ ขอโทษด้วยนะครับที่มันเบลอหน่อย เก็บทรายงั้นมันจะรกนะ เก็บ 4x4 ช่อง มีแค่นี้นะครับวันนี้ กับดักต่อไปอันนี้ไม่ อันนี้คือกับดักนะครับ ซอมบี้ ลาวานะครับเป็นลาวา อันนี้คือเลโก้อันเก่าของผมนะ อันเก่ามากไม่น่าจะขายแล้วนะครับตอนนี้แต่ลองไปดู นะครับน่าจะมีอยู่ ตรงนี้เป็นลิฟต์นะครับลิฟต์ 1 2 3เฮ้ยจำไม่ได้มันต้องขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนบน แป๊บนึงนะครับ ต้องเลื่อนลงหรือเลื่อนขึ้น โหยเดี๋ยวยากนะครับ เอาเห็นแมวตกนะครับซึ่งมันใหญ่ มันควรจะเป็น ซ้ายเลื่อนขวา หน้าเลื่อนหลัง แล้วลงขึ้นไม่ได้นะครับ หรือเลื่อน ผมว่าเลื่อนลง โอ้โห ขอโทษนะครับ แป๊บนึงนะ ขั้นแรกเราจะเอาอันเล็กขึ้นไปก่อน เฮ้ยขึ้นไปปกติเลย แล้วก็ อย่างนี้ใช่ไหมอ๋ออย่างนี้นะครับ มันอาจจะยากนิดนึงนะครับมันฝืดๆแล้ว โอ้โหหลุดเลยหลุดเลย ทำยังไงดี เบลอมากเลยนะครับ ห้องมันสั่น ซ้ายก็หล่น ต่อใหม่เลยนะครับ โอ้โห ยากแสนยาก นี่ไปเลย เสียบลงไป แล้วก็อย่างนี้โอเค แล้วก็มาต่อ ค่ะโอเคนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวทดสอบอีกรอบนะครับ แป๊บนึงนะครับตรงนี้มันผิดพลาด มันต้องอยู่นะครับอยู่ด้านบนอย่างนี้ ต้องมีอะไรมาจับค้ำไว้นะครับ โอ้โห ยากแล้วทีนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราแก้ปัญหานะครับ ต่อไป ต้องให้ช่องจิ๊บจิ๊บ Channel มาช่วยนะแต่เขาอยู่กักตัวไม่ได้นะครับเราต้องพยายาม โอเคนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้โหแมท ใส่เลยนะครับ เอามือจับไว้เลยนะครับ น่าจะเห็นนะครับน่าจะเห็น ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะครับอย่างนี้เลย เอาขึ้นไป จับเลยครับ อาจจะมีเสียงสุนัขชื่อใจดีนะครับ ได้แล้วนะครับประมาณนี้แหละครับ ส่วนไอ้นี่ก็ pickaxe นะครับเอาไว้ในนี้เลย แล้วก็เอาอเล็กขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็แค่นี้อเล็ก ลงลิฟต์นะครับ แล้วเราก็ย้ายเข้ากลับ ไป ที่เดิม ซอมบี้ไว้ตรงนี้ อึ๊บอึ๊บเอากล้องมาก่อน พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับให้เราทำอย่างนี้ครับ ตรงนี้ บ้าน โอ้โหงงไปหมดแล้ว อ๋อน่าจะอย่างนี้นะครับน่าจะ ใส่ไป ใส่ไป ตรงนี้ ใส่ไป สตีฟ แล้วก็มีรางรถไฟอีกที่นะครับมันไม่ใช่กับดัก นี่นะครับ รถไฟไปแล้ววึบพอมันไปอ้าวตกรางนะครับ ไปตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็กดรถไฟก็จะกลับมานะครับ อันนี้ใช้เวลาสร้าง วันเดียวนะครับแต่ว่าเหลือไว้ต่อไว้วันอื่นบ้างก็เลยสร้างประมาณ2 วันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสร็จเร็วเกินไปนะครับ 2-3 วันเลยนะครับอันเนี้ย ก็ถือว่านานนะครับ แต่จริงวันเดียวได้นะครับ โอเคนะครับเรารีวิวอันนี้เสร็จไปแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเราจะเป็นอันนี้เราเคยบอกไปแล้วในเลโก้พวก SCP ที่ผมสอนต่อนะครับ นี่เลย ตั้งหลุดเลยนะครับ TNT ระเบิดนะครับ แต่จริงมันคือเอา TNT มาดันดีกว่านะครับ พูดเอาดี แต่เขาก็ทำมาได้ดีนะครับ ตอนนี้ผมสร้างขึ้นมาเองนะ ยังไม่มีกับดัก ก็สวยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับ วืบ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  สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่องโจมทัพณคุณนะครับ วืบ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  มุมสูงเลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ